สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่สุพรรณครับเนาะ ชมบรรยากาศ สุดยอดแห้งครับ บรรยากาศดีแห้งครับ จะพาไปดูบ้านหลังหนึ่งครับ ราคาอยู่ บ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่สี่แสน นี่แหละครับ โอ้สร้างกำลังเห็นอย่างเนาะ อย่างละสร้าง
อ๋อเดี๋ยวจะสาธิตการทำเสาครับ
ปิดเสาให้มันแข็งแข็งแรงขึ้นป่ะครับ ปิดเสาให้มันแน่นหนาขึ้นนะครับ หรือว่าบ้านหลังนี้เป็นโครงเหล็กนะครับ ย่างสวยเลยล่ะครับ ช่างบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่แสน ประมาณสี่แสน ห้าครับ แต่รวมหมดแล้วก็ น่าจะเกินหกแสนแล้วครับ
ต่อเติมไปเรื่อยๆใช่ไหม
ต่อเทอม
ไปดูที่เสาที่ช่างก็ทำเสร็จแล้วครับ ทำให้มันแน่นหนาขึ้น ทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับเนาะ นี่ครับ ดูบรรยากาศครับ บ้านเพิ่นจะอยู่ติดสระ ริมน้ำพร้อม นี่บ้านหลังนึงครับ บ้านหลังนี้ ตกประมาณ สามแสนครับ ครับบรรยากาศดีแห้งครับ นี่ครับมันจะติดเสาไปเรื่อยๆนี่ครับ ติดแล้ว บ้านหลังนี้สองห้องนอน กับหนึ่งห้องน้ำครับ นี่ครับภายใน นี่ครับเป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะครับเนาะ นี่เป็นห้องน้ำ สวยมากครับ นี่ก็คือห้องนอนครับ ครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศดีแห้งครับ ครับ สุดยอดแห้งครับ ฝากแฟนครับแฟน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามนำเลยเด้อ ครับ สุดยอดแห้งครับ เอาละครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับ คลิปหน้าค่อยมากันใหม่ ครับลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ครับฝากทุกๆทุกคนนะครับ